ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด
โอ้ย โอเคค่ะนะคะในช่วงนี้นะคะก็นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพนะคะ แขกผู้บริหาร
ปัญหาคือหยุดกล้องยังไง
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะเปิดนะคะ โอเคค่ะทุกท่านค่ะนับพร้อมกันนะคะสาม สอง
กัดมือทำไม
สู่ชีวิตที่ แต่ว่าทุกคนเคยพบกันไม่นาน แต่ละครั้งก็ขอทุ่มเท แต่สุดท้ายก็ยังเสียใจ เจ็บจนคุ้นเคยแต่ไม่ชอบเลยที่ต้องไม่เลือกใคร ดังฟ้า จะแค่เพียงต้องการแลกกัน ให้ฉัน ได้พบเจอกับความเจ็บช้ำใจ จนไม่รู้ รักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใครที่รักกันจริงสักที จะมีไหม สักคนมาเปลี่ยนชีวิต ของฉันจะคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้ จะมีไหม สักใจจะได้เจอเธออยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย ของฉันจริงๆสักที อยากจะพบสักใจที่เข้ากันอยู่ กับฉันรักกันเรื่อยไป อยากให้แวะมาฝากแค่น้ำตา ร้องเลย ฉันรักกันเรื่อยไป อยากให้แวะมาฝากแค่น้ำตา ค้างคาในหัวใจ ดังฟ้า ฉันแค่เพียงต้องการและกัน ให้ฉัน ได้พบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจ จนไม่รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใครที่รักกันจริงสักที จะมีไหม สักคนมาเปลี่ยนชีวิต ของฉันจะคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกัน อยากจะรู้ จะมีไหม สักใจจะได้เจอเธอ อยากรู้จะคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้ายของฉันจริงๆสักที เมื่อไร เฝ้าแต่ถามก็ได้แต่ถามจากฟ้า คนมาเปลี่ยนชีวิต ของฉันจะคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกัน อยากจะรู้ จะมีไหม สักใจจะได้เจอเธอ อยากรู้จะคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย ของฉันจริงๆสักที
ขอบคุณมากครับผม สวัส
วี ไอ พี สวัสดีครับ แขกคนพิเศษสวัสดีครับ สวัสดีแฟนชาวซีทุกทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ท่านประธานของเราด้วยครับไม่ทราบว่าท่านท่านประธานสวัสดีครับ พวกเราก็ต้องขอบคุณท่านประธานนะครับ ที่มอบโอกาสนี้ให้กับพวกเรานะครับ ผมก็เช่นกันครับที่ได้โอกาสดีๆ จากท่านประธานได้ทำธุรกิจ เป็นครั้งแรกของตัวเองนะครับ จริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆปลื้มเลยครับที่เอ่อวันแรกที่ตัดริบบิ้นครั้งแรกที่ตัดริบบิ้นในชีวิตของผมนะครับ เอ่อมีแฟนๆของซิงคอนเซ็ปต์แล้วก็มีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านมาให้กำลังใจต้องขอบคุณทุกท่านมากครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เพลงต่อไปครับก็ชอบมากๆเหมือนกันความหมายดีๆทั้งนั้นเลยครับ เพลงที่มีวันนี้นะครับ อยากจะให้ฟังมือกีตาร์สุดหล่อของเราเล่นโซโล่ให้ฟังหน่อยครับผมเชิญเลยครับโบกมือได้นะครับ อีทรู้เหรอครับว่าเพลงอะไร หากว่าเธอผ่านมา ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ ไม่ยอมแต่ใจชอบเธอไม่เบา
ตรงนี้ว่าไงครับ
แต่ใจฉันยังไม่รู้เลยว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร ผมจะสนุกคนเดียวนะครับ
ก็เลยมาร้องแค่บอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดี อย่าโกรธให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายในหัวใจ มันร่ำร้อง อยากจะมองจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำ ที่ยังค้างคาใจ คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ
แต่ไม่ต้องห่วงครับที่ซีคอนเซ็ปต์ทุกคนน่ารักครับมาได้ครับผม เชิญมาได้ตลอดนะครับผม เชิญมาได้ตลอดไม่ต้องห่วงนะครับที่ซีคอนเซ็ปต์เพราะพวกเราใจดีทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ เป็นไงครับรู้สึกครับข้างหน้า สนุกไหมครับ ข้างหน้าสนุกไหมครับ ทราบว่าอาจจะมีทรีทเมนต์ที่กำลังต้องเข้าไปทำตื่นเต้นกับการทำทรีทเมนต์นะครับผมก็ ข้างหน้าก็นั่งกันไปครับผมนั่งได้เลยครับตามสบายครับผม แต่ผมเชื่อนะครับว่า วันนี้เป็นวันที่ดีเป็นวันที่สนุกมากนะครับแล้วก็ เพลง ไปมาผมเชื่อทุกคนก็ชอบ เรามาลองซาวดูว่าเขาร้องกันเป็นยังไงท่อนฮุกสักหน่อยนะ คืนวันที่รัก
ขอเพียงใครสักคนห่วงใย กัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน คนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอโทรไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉันอยู่หลายคน เคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังนึกกันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นที่เคยผ่านกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน
ข้างนอกได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยินเลย โชคดี หรือบางทีจะร้องไห้ บางคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจ ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใย กัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน ฉันก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอโทรไป หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
เยี่ยมมากเลยครับผมขอเสียงปรบมือให้เธออีกหน่อย ไฟโบกนะครับ
ยัง มีฉัน
คืนที่ไ
แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใย กัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหว หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะคนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหว หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหว หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ที่ฉัน อยู่ทั้ง
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวนี้ฉันขออนุญาตยืนฟัง